โอ้มุมกาแฟของน้าเล็กวันนี้ก็เป็น ความสุขเล็กๆน้อยๆจาก ไม้ประดับที่เราปลูกเองกันไปเมื่อราว2 สัปดาห์กว่าๆนะ สวยงามไหมฮะ เดฟเกล็ดปลาโอ้โหถือว่าเด็ดแล้วเนี่ย ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายฮะแค่2 สัปดาห์เนี่ยก็ สวยงามขนาดนี้
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ครับผมเช้านี้ก็มุมกาแฟของน้าเล็กก็ มาชื่นชมผลงานของตัวเองนะที่ปลูกไว้เมื่อ2 สัปดาห์กว่าๆนะก็คือเดฟเกล็ดปลานะ ก็ยิ่งงามขึ้นเรื่อยๆนะนี่ใช้ปุ๋ยออสโมโคสนะครับเนี่ย เริ่มชูชันตั้งขึ้นแล้วนะ แล้ว เนี่ยพอเขาตั้งขึ้นเสร็จแล้วก็จะห้อยลง แล้วก็ หาอุปกรณ์ให้เขา ตั้งสูงๆนะก็เป็นเอาเป็นนี่เป็นถัง กระดาษก่อนนะ ยังไม่มีอุปกรณ์นะ เช้านี้ก็นี่แหละฮะ ไม้สวยๆของน้าเล็กที่ชื่อว่าเดฟเกล็ดปลานะ ก็ปลูกเวลา2 สัปดาห์กว่าๆก็ถือว่าสวยงามนะฮะ ใครที่เห็นเราปลูกแต่แรกก็ดูห่างๆนะ เผื่อมาแป๊บเดียวแน่นตึบแล้วนะ เนี่ย เริ่ม ชูขึ้นสวยๆแล้วเนี่ยไม้ประดับที่เลี้ยงง่ายแล้วก็โตเร็วนะ ดินปลูกก็ต้องชุ่มนิดหนึ่งนะ ชุ่มแต่ไม่ชื้นไม่แฉะนะฮะนะ ก็รดน้ำ เช้าละครั้งนะ เนี่ยใบเขาห้อยย้อยมาต่อไปนั้นก็จะห้อยเต็มหมดแหละนะมองไม่เห็น อันนี้น้าเล็กใช้ถังกระดาษก่อนยังไม่มีอะไร แต่ว่าก็ต้อง รองมีถาดรองน้ำไว้ กันที่จะเปียกถังกระดาษนะ เนี่ยเป็นถังกลมๆ ไม่แน่เดี๋ยวหาถุงพลาสติกมาคลุมก็ได้นะอาจจะสวย เนี่ย สวยๆงามๆกันนะฮะ กับไม้เลี้ยงง่ายๆปุ๋ยที่ใช้ก็เป็นออสโมโคสธรรมดานะ ไม่ต้องเป็นไม้ราคาแพงฮะเป็นไม้ที่ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายแล้วก็โตเร็ว สวยงามฮะประดับ ตั้งตามมุมนะ ริม สวนรับแขกเนี่ยสวยๆง่ายๆเลี้ยงง่ายๆเด็ดปลูกเด็ดชำแค่นั้นเองนะ ก็หวังว่าจะถูกอกถูกใจสำหรับคนที่ ชอบไม้ประดับนะ มุมธรรมชาติสวยๆ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะ มุมกาแฟของน้าเล็กก็ เดฟเกล็ดปลานะครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมสวัสดีครับ